สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมมัดหมี่สวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้มีผ้าสวยๆนะคะทอด้วยไหมบ้าน ยกดอก ดีๆนะคะยกดอกสวยๆตอนนี้นะคะกำลังนิยมคือยกดอกลายลีลาวดีกับยกดอกลายก้นหอยนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครค่ะชมผ้าไหมสวยๆผืนแรกนะคะ สี่ตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เชิงบนล่างทอด้วยไหมบ้านเครือสมอค่ะ เจือยแบบนี้ผ้ามีเจือยแบบนี้นะคะ ผ้าเครือสมอนะคะลายเป๊ะมากๆค่ะ ทอลายได้สวยมากๆนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะทอด้วยไหมบ้าน นะคะ สี่ตะกอเครือสมอ นะคะทอยกดอก นะคะแบบนี้ ทอด้วยไหมบ้านนะคะลายสวยๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,500 บาทค่ะ ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะ เครือสมอค่ะ ลายสวย มากๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสี่ตะโกทอยกดอกลายก้นหอยสี พื้นแบบนี้นะคะแต่มีเจือยค่ะสีพื้นนะคะสีเขียวเหนียวซับสวยๆนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆลดพิเศษนะคะ 3,600 บาทค่ะ ผืนละ 3,600 บาท ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ น้อยที่จะมีสีล้วนเข้ามานะคะ น้อยมากค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สี่ตะกอโทยกดอกลายก้นหอยนะคะ มีหน้านางค่ะ ทอด้วยไหมบ้าน วันนี้ผ้าไหมบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สี่ตะกอโทยกดอกลายก้นหอยนะคะ มีหน้านางค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ผ้าทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนต่อไปนะคะ อีกผืนหนึ่ง สี่ตะโกทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ มีเจือยค่ะ ทอด้วยไหมบ้านสีแบบนี้ค่ะ ลายไกลๆจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ม่วงชมพูนะคะ มีเจือยแบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 4,200 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรี รีบตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจช้า ก็ไปก่อนนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สี่ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายก้นหอย มีหน้านางทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้แบบนี้ เสน่ห์ของไหมบ้านนะคะ เส้นไม่เรียบค่ะ เท่าใดนะคะ ค่อนไปทางเปลือกไหมนะคะ เขียวฟ้าสลับสวยนะคะแดงเหลือง หน้านางนะคะ ไหมบ้านสวยมากค่ะถ้าใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะเนื้อไหมหนามากๆค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบไหมบ้านนะคะ รับรองค่ะ เนื้อไหมค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะเมื่อกี้ ผืนต่อไปค่ะ สีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยนะคะมีเจือยค่ะ ทอด้วยไหมบ้าน ผ้าเชิงบนล่างนะคะเจือยแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะ ชอบ ความเป็นไหมบ้านค่ะ จับแล้วได้ใจ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,200 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะทอด้วยไหมบ้านทักมานะคะ วันนี้ผ้าทอด้วยไหมบ้านนะคะยกดอกลายก้นหอยนะคะ สวยๆ ผืนต่อไปค่ะ ผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะ บีหน้านางทอด้วยไหมบ้านนะคะ สีเหลืองสวยมากนะคะ ลายยกดอกแบบนี้ค่ะ มัดหมี่แบบนี้นะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านนะคะรับไปไม่ผิดหวังค่ะเนื้อหนามาก ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,900 บาทค่ะ สนใจทักมาค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีมีของแถมนะคะ สีตะโกโทยกดอกลายลีลาวดีลอยน้ำนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ สีตะโกโทยกดอกลายลีลาวดีลอยน้ำนะคะมีหน้านางทอด้วยไหมบ้านค่ะ มีหน้านางแบบนี้นะคะเขียวแบบนี้ลายแบบนี้นะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ 4,900 บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีมีของแถมนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านนะคะรับไปไม่ผิดหวังค่ะ และทอด้วยไหมบ้านด้วยค่ะ แต่เป็นสีเคมีนะคะ ไม่ใช่สีธรรมชาตินะคะ ถ้าสีธรรมชาตินะคะ ก็จะสวยอีกแบบนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สี่ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ แบบนี้ เนื้อผ้าหนามากๆค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ โชว์ลายนะคะ แบบนี้ยกดอก เนื้อไหมเส้นไหมหนามากๆนะคะ หน้านางค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบไหมบ้านนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เนื้อไหมหนามากๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สี่ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางทอด้วยไหมบ้านค่ะ ลายแบบนี้นะคะ มองไกลๆจะสวยมากๆค่ะ จะเห็นลายชัด ลายแบบนี้นะคะ หน้านางแบบนี้ค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 4,900 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ยังไม่ได้เย็บริมค่ะ ก็เลยจะยุ่งนิดนึง ที่ไม่เย็บริมเพราะว่าบางท่านจะรอดูว่าไหมเป็นไหมบ้านจริงหรือเปล่านะคะ บางที ลูกค้าบางท่านจะจับดูนะคะ ว่าเส้นไหมบ้านหรือเปล่านะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางทอด้วยไหมบ้านนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ จองผ้าก่อนใคร ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ